สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 1 เดือนมีนาคมปี 67 นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคำถาม นะผมว่าหลายๆคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปวิดีโอทางช่องทางของผมนะครับหรือว่าของท่านอื่นๆเนี่ยจะสังเกตนะครับว่าเจ้าของช่องหรือว่าคนที่รีวิวเนี่ยมักจะไม่บอกนะครับในประเด็นต่อไปนี้ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของราคาอาวุธปืน เนี่ยประเด็นแรกก็คือมักจะไม่ค่อยบอก 2 ก็คือพิกัดร้านนะอาจจะบอกแต่ว่าไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำสักเท่าไหร่นะครับ 3 ก็คือการที่จะให้เปรียบเทียบว่าปืนกระบอกนั้นดีกว่ากระบอกนี้ หรือเป็นการเปรียบเทียบว่าร้านไหนดีกว่าร้านไหน ประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยจะไม่ตอบเลย นะ3ข้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยให้ฟังนะเริ่มต้นจากประเด็นแรกก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของราคาอาวุธปืน สังเกตไหมครับว่าในคลิปของผมเนี่ยผมก็จะหลีกเลี่ยงนะครับคำว่าราคาจะใช้คำว่าคะแนนแล้วก็จะไม่พูดตรงๆด้วยนะอย่างเช่นนะครับ ตัวปืนเนี่ย นะกระบอกนี้ อยู่ที่ 80K ก็จะพูดไปประมาณนั้นนะครับคะแนนตัวปืนอยู่ที่ 80K นะทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของกฎของทาง YouTube ทาง YouTube เนี่ยไม่อนุญาตให้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายอาวุธปืน ไม่ว่าจะเป็นปืนจริงปืนปลอมนะครับ ทุกสิ่งอย่างนะทาง YouTube จะแบนในทุกคลิปวิดีโอของผู้ที่ทำคลิปนั้นๆนะถ้าเผื่อว่าทางแพลตฟอร์ม YouTube เนี่ยจับได้นะครับว่ามีกระแสเพียงแค่เล็กน้อยในการที่จะชี้นำชักจูงให้มีการซื้อขาย ทาง YouTube จะแบนทันที วิดีโอนั้นจะไม่สามารถเผยแพร่ได้ หรือถ้าเผยแพร่ได้ ก็จะติดนะครับเรื่องของติดเหลืองติดแดงสารพัดอย่าง เพราะนั้นผู้ที่ทำคลิปวิดีโอจึงหลีกเลี่ยงนะครับในประเด็นนี้ นะ เหตุผลข้อที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องของการที่ไม่แจ้งราคานะครับ ถ้าสมมติว่าแพลตฟอร์ม YouTube เนี่ยท่านอนุญาตให้แจ้งเรื่องของราคาอาวุธปืนนะฮะมันก็จะไปติดอยู่ที่ความไม่แน่นอนของราคาอาวุธปืน สมมติว่าผมแจ้งในวันนี้นะครับว่าไอ้เจ้าตัวปืนกระบอกนี้ นะมีราคาอยู่ที่สมมตินะ 60K นะแจ้งวันที่ 1 เดือนมีนาคมนะครับปี 67 นะปรากฏว่าเพื่อนสมาชิกก็จำข้อมูลตรงนี้จำเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ไปขอป.3 นะใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณสัก 6 เดือน นับไป 6 เดือนนะครับ เดือนนี้คือมีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา นะ จะได้ป.3 เนี่ยตอนเดือนสิงหานะครับ จากนั้นเนี่ยก็เอาป.3 ไปที่ย่านวังบูรพา ไปดูนะครับเรื่องของตัวปืนกระบอกนี้ นะ คิดว่าจะอยู่ที่ 60K เหมือนเดิมไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วนะครับ อาจจะขยับขึ้นไปนะครับอยู่ที่ 70K ก็เป็นไปได้นะทีนี้แหละปัญหาเกิดขึ้นแล้ว นะเพื่อนสมาชิกที่ดูในคลิปวิดีโอของผมนะครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมัน 60K อยู่ก็ไปยันกับทางร้าน บอกว่าเนี่ยเพิ่งจะดูมาเนี่ยมันแค่ 60K เองทำไมร้านเนี่ยขยับขึ้นไปเป็น 70 ก็เกิดการโต้เถียงกันนะสุดท้ายเนี่ยก็เป็นการผิดใจกันนะผิดใจกับใครบ้าง 1 ก็คือผู้ที่จะไปซื้อปืนกับร้านปืน อันนี้คือคู่ที่ 1 คู่ที่ 2 ร้านปืนกับตัวผมเอง นะร้านปืนก็จะโทษนะครับว่าคุณลงราคาไปเนี่ยคุณไม่รู้หรือว่ามันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มันไม่แน่นอนนะลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอาจจะขึ้นอาจจะลงนะรับเต็มๆเลยนะครับเรื่องของการแจ้งราคาไปนะครับนั่นคือเหตุผลข้อที่ 2 เหตุผลข้อที่ 3 นั่นก็คือการผิดใจกันระหว่างร้านต่อร้าน นะสมมติว่าไม่เกี่ยวกับผมนะ ผมบอกว่าตัวปืนเนี่ยไอ้เจ้าตัว Smith & Wesson นะครับตัวนี้อยู่ที่ 80K นะของร้านกอไก่ นะปรากฏว่าเพื่อนสมาชิกก็เดินดูนะไปเจอร้านขอไข่ นะครับไอ้เจ้าตัวคะแนนเนี่ยอยู่ที่ 75K นะแน่นอนนะครับว่าคนที่อยากจะได้ปืนเนี่ยก็อยากได้ตัวปืนที่ประหยัดที่สุดเขาก็ไปเลือกร้านขอไข่ นะแล้วก็ไปพูดกันอาจจะโพสต์ไปในสื่อโซเชียลนะต่างๆนะครับ ก็เป็นการผิดใจกันนะระหว่างร้านต่อร้าน นะครับจะบอกว่าร้านกอไก่เนี่ยขายแพงนะสมมตินะเกิดพลาดนะครับไปโพสต์ไปบอกในกลุ่มปืนนะก็เรียบร้อยเลยนะครับแล้วเขาสืบสาวเราเรื่องว่าข้อมูลเนี่ยมาจากไหน ก็ไม่พ้นที่จะวนมาถึงผู้ที่ให้ข้อมูล นะก็คือเจ้าของคลิปนั่นเองนะครับมีแต่เสียกับเสีย นะ สรุปนะครับ3เหตุผลหลักเหตุผลแรกก็คือกฎ YouTube ไม่อนุญาต เหตุผลที่ 2 ก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนของราคา ต่อมานะครับประเด็นข้อสงสัยข้อที่ 2 นั่นก็คือทำไมจึงไม่แจ้งชื่อร้านไปชัดๆ ไปตรงๆภายในคลิปเลยนะตรงนี้ก็ขออนุญาตนะครับใช้ตัวผมเนี่ย เป็นตัวเทียบเป็นตัวบอกนะครับในส่วนตัวของผมเนี่ยในการรีวิวนะครับตัวปืนเนี่ยผมไม่ได้รับเงิน จากร้านปืนใดๆไม่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะดังนั้นนะครับจะไม่ได้โฟกัสไปที่การเชียร์ชื่อร้าน เพียงแต่ว่าในการบอกเนี่ยก็จะบอกไว้ต่อท้ายคลิปนะครับด้วยมารยาทเพราะว่าทางร้านเนี่ยท่านก็ให้ความอนุเคราะห์นำตัวปืนมาที่สนามยิงปืนเพื่อที่จะทดสอบรีวิวแล้วก็เมนหลักของทางร้านนะครับอันนี้ผมกล้าพูดแทนหลายๆร้านได้เลยนะครับว่าเขาต้องการที่จะเอาตัวปืนนั้นมานำเสนอให้คนเนี่ยได้รู้จักนะครับว่า detail ตัวปืนเนี่ยเป็นอย่างไร นะมีจุดดีจุดเสียความแม่นยำจุดบกพร่องเนี่ยเป็นอย่างไรคือเอาปืนเนี่ยไปทดสอบนั่นเองนะครับนั่นคือ main หลักๆเลย ส่วนที่จะเป็นการโฆษณาร้านเนี่ยอันนั้นก็เป็นอีกแค่จุดหนึ่งเล็กๆนะครับนะแค่นั้น และข้อสงสัยข้อสุดท้ายนะมันเป็นคำถามนะครับจากเพื่อนสมาชิกมักจะเอามาถามนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือท่านอื่นๆบอกให้ช่วยเปรียบเทียบให้หน่อยว่าตัวปืนนั้นนะกับปืนตัวนี้อะไรดีกว่ากัน นะเป็นการเปรียบเทียบนะครับหรือให้ช่วย แนะนำร้านนะครับที่จะไปซื้อปืนรุ่นนั้นๆให้หน่อย นะว่าร้านไหนเนี่ยดีกว่ากัน อันนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง นะ สุ่มเสี่ยงมากๆนะครับในเรื่องของการเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็นตัวปืน นะเช่นนะครับตัวปืน ตัวนี้ CZ75 นะ Shadow One นะครับตัวนี้กับตัว Glock 19 อะไรดีกว่ากัน นะคนที่ชอบปืน Glock ก็จะว่า Glock เนี่ยดีที่สุด คนที่ชอบค่าย CZ ก็จะบอกว่า CZ เนี่ยดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดมันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเนี่ยชอบอะไร นะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามีเพื่อนสมาชิกมาถามผมนะครับให้เปรียบเทียบเนี่ยผมก็จะพูดในประเด็นนี้นะครับอย่างชัดเจนว่าเลือกตัวที่ชอบเลือกตัวที่ใช่นะเป็นความรู้สึกแวบแรกเลยเพราะว่าตัวปืนเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ต้องอยู่กับเราเนี่ยไปอีกโอ้โหอีกนานเลยนะอีกนานมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยขอให้ชอบเป็นหลัก ไม่ได้ยิงนะครับขอให้ได้หยิบจับลูบคลำนะครับขอให้ได้ถือก็มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นนะครับการแนะนำนะครับในเรื่องของการเปรียบเทียบเนี่ยให้ดูที่ความชอบเป็นหลัก เช่นเดียวกันกับเรื่องของร้านค้านะตรงนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับในการชี้นำว่าร้านนั้นดีกว่าร้านนี้นะ กล่าวโดยสรุปนะครับในคลิปนี้นะก็จะเป็นการพูดอธิบายนะครับว่าไอ้ข้อคำถามนะครับเรื่องของทั้งราคาอาวุธปืน นะทำไมจึงไม่ค่อยบอกนะครับก็พูดไปแล้วนะครับในคลิปนะว่ามันเป็นเรื่องของ ความไม่แน่นอน นะในการแจ้งราคาแล้วก็เรื่องของความรู้สึกนะครับต่างๆนะกับทางร้านกับทางผู้ที่ไปซื้อแล้วก็ทางผมนะครับด้วยอันที่2นะครับทำไมจึงไม่แจ้งร้านไปตรงๆนะตรงนี้นะก็อธิบายไปแล้วครับว่ามันเป็นเรื่องของ เราไม่ได้โฟกัสนะครับว่าจะต้องไปเชียร์ร้านใดร้านหนึ่ง นะไม่ได้โฟกัสตรงนั้นโฟกัสที่ปืนแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับเรื่องของการมองว่าคนที่ทำคลิปเนี่ยเรียกรับผลประโยชน์จากทางร้านอันนี้ไม่มีนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะว่าทำไมจึงต้องหลีกเลี่ยงนะครับในการเปรียบเทียบว่าอะไรดีกว่าอะไร นะอันนี้อันตรายนะครับเพราะว่าความชอบเนี่ยมันไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกันเอาที่ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าสบายใจรู้สึกว่าชอบเนี่ยเป็นหลักนะครับเอาประมาณนี้นะในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ